ต่อจากนี้จะได้กล่าวถึงเรื่องราวของตำนาน ตั้งแต่ยุคก่อนกาล ผู้เฒ่าแก่ท่านว่าไว้ ตำนานพญาเต่างอย ทิ้งร่องรอยการชิงชัย สงครามของลาวไทย นับถอยไป 400 ปี การรบในครานั้น ศึกชิงชันตามวิถี ฝั่งลาวแพ้โดยดี จึงถูกไล่กวาดต้อนพล ให้มาอยู่แดนไทย หญิงหรือชายมาทุกคน มาตั้งเป็นชุมชน ใกล้ฐานถิ่นลำน้ำพุง ที่ตรงนั้นมีเต่าหลาย เต่ากระจายอยู่เต็มทุ่ง รอบรอบลำน้ำพุง ก็อุดมสมบูรณ์ดี ได้ที่แล้วต่างรู้งาน จึงชื่อบ้านในทันที เต่างอยชื่อนี้ดี ประเสริฐศรีแก่ทุกคน ปัจจุบันที่พบเจอ เป็นอำเภออยู่สกล พญาเต่าสง่าล้น นำฝูงชนมาบูชา ผู้ใดไหว้ด้วยจิต สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะรักษา โชคลาภก็ตามมา ถ้าป่วยไข้ก็หายคืน